โปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีศรีสะเกษนะครับ ที่นี่สถานีศรีสะเกษ ก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านทำตัวให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 1 นะครับ เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 428 เที่ยวล่องปลายทางสถานีนครราชสีมานะครับ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ โปรดทราบและขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 1 นะครับ เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 428 เที่ยวขึ้นไป เที่ยวล่องปลายทางสถานีนครราชสีมานะครับ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ
พี่แบงค์มา
K3LA อีกแล้ว
ใช่
1034 ตัวดังเลย เจอเรียงเบอร์แล้วทีนี้ 32 33 34
ไป ข้าม
สถานีกลางของรถอิสระท้องถิ่นและขบวนรถ 428 จอดเทียบชานชาลาที่ 1 ครับ ขบวนรถจากโรงเรียนเสร็จแล้วส่งผู้โดยสารสถานีบ้านเรือ การรถมาได้ความโดยสารเป็นจังหวะต่อไปครับ